สวัสดีครับ otakuultra นะ วันนี้ก็จะมารีวิว Action Figure Ant-Man ขนาด 3.75 นิ้ว แล้วก็ Anthony นะครับ ซึ่งเป็นแพ็คคู่มาด้วยกันนะ โดย Action Figure ตัวนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ออกมา ในช่วงของหนังเรื่อง Ant-Man เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ปี 2015 นะฮะ โอเคครับ ก็ คู่นี้นะครับ ชุดนี้นะไปได้มาจากToys R Us ใน South Carolina นะ ระหว่างตอนที่ไปเรียนแลกเปลี่ยนนะ โดยได้มาในราคาประมาณ 20.99 หรือ 22.99 อันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็ เคยทำคลิปไปแล้วนะ Toy Haul นะ เป็นการแนะนำของที่ไปได้มาจากการไปเรียนแลกเปลี่ยนนะ ก็เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใต้นี้ โอเคครับ ก็ คลิปนี้จะไม่มีการบอกประวัตินะฮะ เพราะว่าผมเชื่อว่าคนคงรู้จัก Ant-Man ผ่านจากการดูหนังมาแล้วนะฮะ ก็คร่าวๆก็คือนี่คือสกอตแลงนะ เป็นอดีตโจรที่แฮงค์พิมนักวิทยาศาสตร์ที่ประดิษฐ์ชุด Ant-Man นั้นไปช่วยออกมา แล้วก็ให้ใส่ชุดไปทำภารกิจอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ไปปรากฏตัวใน Civil War ด้วยนะฮะ โอเคครับ เราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะฮะ มาที่ตัว Action Figure กันก่อนนะ Ant-Man ตัวนี้นะครับ ไม่เคยเห็นมันออกมาเป็นตัวเดี่ยวนะฮะ แล้วก็ โมนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าเคยใช้กับตัวไหนมาแล้วบ้าง รู้แต่ว่าเป็นโมที่ ดูดีกว่า Action Figure ขนาด 3.75 นิ้วปกติที่มักจะออกมาช่วงหลังๆนะฮะ โอเค เราจะมาซูมดูหน้ากัน ไม่ได้ซูมนะ แค่โฟกัส ก็หน้ามีรอยตรงนี้นะ เป็นรอยแบบขีด2ขีดเลย อันนี้ผมไม่รู้มาจากไหน มันมากับแพ็คอยู่แล้วนะ แล้วก็เหมือนจะถลอกนะ เพราะว่ามันล้ำเข้ามาตรงสีแดงด้วย แต่นอกนั้นตรงสีแดงคือยังโอเคอยู่นะ แล้วก็ รายละเอียดบนหน้าถือว่า อยู่ในขั้นที่ดีนะครับ มีการเพ้นสีมา สีดำ สีเงิน สีแดง ใส่รายละเอียดมาโอเคนะ ลงมาช่วงคอนะครับ ก็ มีขีด มีรอย มีแบบแสดงให้เห็นถึง ประมาณว่าเป็นมิติของมันนะ มีความขรุขระนะครับ แล้วก็ มาที่ไหล่กับช่วงตัวนะ เป็นชุดของ Ant-Man แบบในหนังแบบอย่างเนี้ยบเลยนะ ก็ตรงนี้อ่ะ มีตินิดนึงนะ ตรงที่สีดำจะมีสีแดงล้ำเข้าไปทีละนิดทีละนิด มีจุดมีอะไรนะ ตรงนี้ด้วยนะ มาดูด้านหลัง ด้านหลังค่อนข้างจะเนี้ยบกว่าด้านหน้านะ ผมไม่รู้ว่าทำไม ลงมาถึงช่วงตัว เข็มขัดนะครับ ไม่ได้ติดกาวนะ ก็สามารถขยับขึ้นลงได้เรื่อยๆนะ เป็นเข็มขัดสีเงินนะฮะ ตรงนี้มีเลอะอีกนิดนึง ลงมาช่วงขาครับ เป็นกางเกงนะ ก็เราจะเห็นว่าเขาทำรอยยับของชุดมาได้อย่างชัดเจนนะ แต่ตรงนี้เหมือนเพ้นคนละแบบกับตรงช่วงตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะ หมุนได้เล็กน้อยโอเคครับ รายละเอียดของกางเกงถือว่าทำได้สวยงามนะ รอยย่นอะไรสุดยอดแล้วก็มาที่รองเท้าก็ไม่ต้องเพ้นอะไรอยู่แล้ว ช่วงแขนมี ตรงนี้ก็ ถือว่าโอเคหมดนะอ่ะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่างที่เราเห็นในหนังนะครับมือของ Ant-Man จะมี คล้ายๆปุ่มนะให้เขากดเวลาเขาจะย่อตัวนะซึ่ง Action Figure นี้ไม่ได้ทำมาเลยนะผมว่ามันก็ไม่น่าจะยากขนาดนั้นแค่ใส่ปุ่มเข้าไป ก็เป็นจุดให้ติกันหน่อย มาที่จุดขยับนะครับ หัวนะหมุนได้360นะ ขึ้นได้ประมาณนี้ลงได้ประมาณนี้ไม่เยอะมากนะครับ แขนขึ้นได้ถึงตรงนี้นะ หมุนได้นะครับแล้วก็ ศอกเข้าออกแล้วหมุนได้นะ มือหมุนได้นะครับหรือเปล่ามือหมุนไม่ได้นะครับ ช่วงแขนกับมือหมุนไม่ได้เลยนะฮะ ก็ไปกับศอกหมดเลยนะฮะ มือทำมาเป็นมือถ้าจับหมดเลยก็ผมก็ไม่รู้ว่า Ant-Man มัน จะจับอะไร ผมว่าเขาคงมันอาจจะทำมาให้จับ Anthony ครับจับมดของเขาอ่ะกล้องไปโฟกัส Anthony นะฮะ โอเคครับลงมา ช่วงนี้มีจุดขยับหมุนได้360นะตรงช่วงตัวนะ ซึ่งเข็มขัดก็จะปิดไว้แล้วก็ ขานะครับอันนี้ค่อนข้างจะอ่อนมากนะ คือไม่ค่อยติดแข็งเท่าไหร่ ก็หมุนอ้าวหลุดโอ้ไม่น่าเลย เข่าเป็น double joint นะ พอหลุดแล้วหลวมเลยครับตอนนี้ อันตรายนะครับ ลงมาช่วงข้อเท้านะครับไม่มีอะไรหมุนได้360นะ ก็จะเป็นตรงนี้เป็น locker joint นะ เอียงไปซ้ายขวาได้อย่างนี้นะแล้วก็ สามารถลงมาอย่างนี้ได้นะ ก็ ถือว่าก็สามารถเซตโพสท่าอะไรได้บ้างแต่ว่าการยืนก็จะยืนได้ไม่ดีมากเพราะว่าตรงจุดขยับตรงขานั้นจะค่อนข้างจะหลวมนะครับ โอเคก็ตัว Ant-Man ถือว่า โอเคคือดูสวยแต่อาจจะไม่เหมาะกับการเอามาโพสท่าที่แบบแปลกๆผาดโผนเหมือนสไปเดอร์แมนอะไรพวกนี้นะ เพราะจุดขยับมันอาจจะไม่เอื้ออำนวยนะครับแต่ว่าก็ คือถ้าแบบตั้งโชว์อย่างเงี้ยก็ถือว่าดูโอเค มาดูตัว Anthony กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นเจ้ามดยักษ์มีปีกนะฮะ โดยจุดขยับของเขาก็สามารถถอดออกได้ทั้งหมดนะแล้วก็ค่อนข้างจะหลวมเหมือนกันนะเพราะว่า มันตอนแรกมันก็ไม่ได้ใส่มาอย่างนี้ทั้งหมดนะแล้วเวลาผมแพ็คกลับมาใส่กระเป๋ายัดกลับมาประเทศไทยก็ต้องถอดออกนะ ก็จะมีปีกสองข้างครับปีกก็หมุนได้อย่างนี้ แล้วก็ค่อนข้างจะหลุดง่าย นะฮะ โดยรายละเอียดปีกก็ถือว่าโอเค รายละเอียดตัว Anthony ก็ไม่ต้องมีอะไรเยอะมากนะมันก็เป็นมดสีเทาๆตัวหนึ่งนะ เนี่ยขาก็หลุดง่ายมากนะ มีขาทั้งหมด6ขานะครับก็ไม่แน่ใจว่ามดตัวจริงก็น่าจะมี6ขานะ โดยแต่ละขาก็จะแตกต่างกันไปนะ อันนี้หักเยอะหักปานกลางหักน้อยแล้วก็ มีเพ้นท์แบบรอยสีแดงตรงขาสีเทานะ มีรายละเอียดตรงนี้โอเคแล้วก็อันนี้ ตูดมดใหญ่ๆนะ หน้าก็บ้องแบวครับกับตาสีดำโตๆแล้วก็หัวหลุดจนได้ครับ นั่นแหละฮะ มันหลุดง่ายมาก โอเค เราจะหาทางใส่กลับไป ก็ผมคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดีสำหรับ hasbro นะ ในการที่เขาทำ action figure เนี่ย แล้วก็ออกมาพร้อมกับ accessory ที่เป็นพาหนะนะ ซึ่งเขาก็เคยทำกับหนัง Avengers ที่จะออกมากับ Quinjet นะฮะ แต่ว่าใน Avengers ภาคแรก ภาค 2 ผมไม่รู้นะว่าเขาแถมตัวอะไรมากับ Quinjet แต่ภาคแรกจะเป็น Iron Man มา ซึ่ง Action Figure ตัวนั้นนี่ก็จะแย่กว่าตัวที่ออกมาเป็นตัวเดี่ยวนะ โดยจุดขยับจะแบบแขนหมุนอย่างเดียว ขาหมุนอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ แล้วก็รายละเอียดแทบไม่มีนะ แต่ว่าอันนี้คือ Ant-Man เขาเหมือนเปลี่ยนแนวไปเลยนะ เป็นตัว Ant-Man แบบจุดขยับอย่างดี แล้วก็มากับ Anthony นะ ซึ่งราคาก็บวกไปประมาณ 10 เหรียญก็เหมือนซื้อมาแบบตัว figure ตัวหนึ่งแล้วซื้อ figure ตัวหนึ่งซึ่ง ถามว่าคุ้มไหมก็ ผมมองว่าคุ้มนะ คือ อย่างน้อยอ่ะอันนี้มันก็ตัวใหญ่แล้วก็มันก็รายละเอียดคือมันไม่ต้องใส่อะไรเยอะมากอยู่แล้ว คือแค่ทำมาให้แบบอ่ะไซส์แบบ ใกล้เคียงกัน แล้วก็เหมือน compare กับในหนังได้ก็ถือว่าโอเค เพราะว่า Quinjet ที่ hasbro ทำออกมากับ Avengers ภาคแรกกับภาค 2 นะ เทียบกับ Action Figure ก็จะเล็กกว่าในหนังเยอะนะฮะ คือ figure ก็จะตัวใหญ่แบบเหมือนเป็น Quinjet สำหรับขับคนเดียวนะ แต่ในหนังคือแบบ ยัดเข้าไปได้ทั้งทีมนะ แต่อันนี้เป็น Ant-Man กับ Anthony นะก็ค่อนข้างจะเหมือนในหนังหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Ant-Man กับ Anthony มันเทียบกันแล้วตัวเท่าไหร่นะ ผมคิดว่าก็ประมาณเท่านี้ เพราะว่าอันนี้คือเขาทำให้ Ant-Man นั้นสามารถ ไปนั่งขี่ Anthony ได้นะ เนี่ยไม่ว่าจะขี่ที่คอนะ หรือว่าจะไปขี่ตรงหลังตรงนี้ ได้ทั้งคู่นะ ก็แล้วแต่เราจะ pose นะฮะ หรือจะยืนจับหัว Anthony ก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผม pose บ่อยๆนะ ลืมบอกอันนี้เป็นจุดขยับที่แบบเป็น พลาสติกอ่อนนะ ก็ไม่สามารถจะหมุนอะไรได้ แต่เราบิดได้เล็กน้อย โอเคครับ ก็สรุปว่าเป็นไอเดียที่ดีของ hasbro ที่ทำคู่นี้ออกมา แล้วก็ ถ้าเทียบแล้วก็ถือว่า Action Figure มันเป็นตัวที่โอเคนะ โดยถ้าใครได้เห็น figure ซีรีส์ใหม่กับที่ออกมากับกัปตันอเมริกา Civil War นะ ซึ่งเป็นกัปตันอเมริกากับมอเตอร์ไซค์เขานะ ก็จะเห็นว่ากัปตันอเมริกาตัวนั้นเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่แบบจุดขยับอย่างดี รายละเอียดอย่างดีนะ ถ้าเทียบกับตัวเดี่ยวๆที่ออกมาจากหนังนะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ hasbro ก็ จะไม่ได้ทำแบบ 3.75 กับมากับหนังละ จะเป็นแบบเล็กลงมาหน่อย แล้วก็จุดขยับจะง่อยๆ แล้วก็ราคาถูกลง แล้วก็รายละเอียดน้อยลงนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคที่เขาเปลี่ยนมาทำเป็นชุดพิเศษแบบนี้นะฮะ ก็มาให้คะแนนกันนะครับ คู่นี้ผมให้ตกจนได้เอาอีกแล้ว ให้ขึ้นไปขี่ดีๆเลยแล้วกัน ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมให้แพ็คนี้8เต็ม10นะฮะ ก็ชอบรายละเอียดชอบ การทำออกมาแบบนี้เป็นการส่วนตัวนะ แล้วก็ ที่ตัดคะแนนหน่อยก็คือ ขาต่างๆของ Anthony นะมันทำแบบหลวมไปหน่อยหลุดง่ายไปหน่อยนะ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แล้วก็รายละเอียดคือมือ Ant-Man นะที่ไม่มีปุ่มแล้วก็ เป็นจุดขยับแบบที่มันหลวมนะ คือเป็นคนละโมกับ หนัง ภาคอื่นนะ คือถ้าไม่นับตัวเดียวนะ แบบ ไม่นับตัวเดี่ยวของหนังภาคหลังๆนะ แต่ว่า นับตัวของ Avengers ภาคแรกหรือกัปตันอเมริกาภาค2หรือกัปตันอเมริกาภาคแรกหรือซอภาค1ซอภาค2นะ พวกนั้นจะจุดขยับโอเคกว่านี้จะไม่ลื่นไม่หลวมนะ ก็ในจุดขยับไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่า รายละเอียดมันก็ถือว่าโอเค มีถลอกนิดหน่อยก็ไม่ใช่ความผิด hasbro นะ ผมว่าเป็นความผิดผมเองนะที่น่าจะทำถลอกเอง โอเคครับก็ ฝากไลค์ฝากแชร์นะ คอมเมนต์กันได้นะ คิดยังไงกับตัวนี้ชอบตัวนี้หรือเปล่า หรือว่าคุณคิดว่าใครมีไอเดียอะไรแบบ เอามาแบ่งปันกันได้ว่าคุณอยากเห็น figure อะไรออกมาคู่กับตัวอะไร มันน่าจะเป็นไอเดียที่ดีอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ฝากไปไลค์เพจ Thailand Marvel Figure Review นะ ก็จะพยายามอัพถ้ามีเวลาว่างนะ แล้วก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ คลิปต่อไปคงสักพักคงทำออกมานะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ